มัก part สุดท้าย action
เฮ้ยคำนี้ที่ได้ยิน
ตัว
เฮ้ย สุดท้าย
เนี่ยเอาเอาสุดท้ายเทคหนึ่ง
ไอ้กอโดนเฮ้ยไอ้เหี้ย ซ่อมเรือซ่อมเรือซ่อมเรือไหน
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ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 เลย โอ้ยมังกร มังกร
ฟาดฟาดฟาด
โอ้ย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 ไฟไฟไฟมาไฟมา
อ้า
อ้า
ระวัง
อ้า มัด part สุดท้าย take ที่สอง
บอกแล้วมันต้องมีเห็นไหม
มันจะต้องเป็นเทปสุดท้ายให้ได้
ไอ
อ้า ไม่
แป้งตาย เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
ระวังไป
ไม่
โดดไม่ได้สามพันแล้วพี่สามพัน
เดี๋ยวมันต้องพ่นไฟแน่นอนพ่นไฟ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 
ระวัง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 
อุ้ยเร็วอุ้ยเร็วจัดโอ้โห
กินกินกิน
อ้า ไม่ได้เลยเหี้ย
มา part สุดท้าย take ที่สาม
เฮ้ย take ที่สามอะไรล่ะ take เดียวมี take เดียวแล้วจบเลยไป
เอ้
โอ้
ย
ยสำลักน้ำเลยเมื่อกี้
เป็นเทคสุดท้ายแล้ว
ก่อนเริ่มเกมอย่าลืมร้องเพลงด้วย
เพลงอะไรวะพี่
ตื่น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  ตื่น
Adventure
ทีเดติโซนเนี่ย
Adventure Assemble
เราจะ ใช้แผนการเดิมนะก็คือแยกเป็นสองฝั่งฝั่งหาของแบบกรอบเรือกับฝั่งไปล่าบอสแต่รอบนี้ล่าบอสจะเปลี่ยนไปก็คือเราจะไปเอาคนละตัวเลย
ใช่
เพื่อยด
เฮ้ย
ย่นระยะเวลาแต่ถ้าตายก็
ครับ
ก็เพิ่มเวลาชิบหาย
ก็ชิบหายอ่ะ
แน่จริงนายใช้หินตีสิ
ให้เอาหินไปตีบอสเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะว่าอะไรนะ
<laughs> แผนที่เรือมันจะเกิดมันจะหาเจอได้ที่ไหนอะ
จากกล่อง
ตามถ้ำตามกล่อง
อ๋อนั่นไงเจอแล้วเรืออยู่นู่นเลยน่ะ
ไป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 ให้ว่องครับให้ว่องครับ
เอาละกูได้
เร็ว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 
pickaxe แล้วกูขึ้นกูขึ้น pickaxe แล้วกูไปแล้วกูตีบอสละบอสตายแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ขึ้นเลย
เร็วเกิน
ยัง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 
ใจเย็น เอ้ยเมื่อกี้เห็นเจมนู่นเจมนู่นอันนึง
เย็นไอ้หนุ่มเย็น ไหนชี้ชี้ชี้มาชี้
นู่นเลยนู่นเลยใกล้ๆเรือเลยใกล้ๆเรือเลย
โอ้โห
เฮ้ยกล่องฟรีกล่องฟรีใครๆก็ชอบ
หรือว่าจะเอาเจมนี้เป็นอันสุดท้ายดีเพราะมันอยู่ชิดเรือเลยอะ
ใช่
ก็ดี
เออแต่
ใช่ใช่
นะ
พวกแต่พี่มาตี
เออ
กล่องฟรีใครก็ชอบ
กำลังจะถึงแล้วจะถึงจะถึงเรือแล้ว
โอเคผมจะไปฝั่งนี้
ไหน
โอเค
โอ้เจมคนละที่เลยกูเอาสีเหลือง
สีเหลือง
เฮ้ยกล่องฟรีสี่กล่องให้ตายสิ
โอ้
เหรอ
วะ
เอ้ย
จริงจริงจริงผมไม่ให้พี่ด้วยไม่ให้พี่ด้วยนี่
เฮ้ยกล่องฟรีสามกล่อง
เฮ้ยกล่องฟรี
เฮ้ยไม่ให้
อ้าวที่
สิบห้า
ไม่ให้
เดียวกันนี่หว่า
กล่องเว้ย
ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ผมถึงเราอ่ะ
ไม่ให้ไม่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 
แย่งกันแล้วนะคะจังหวะนี้
กองฟรีกองฟรี ไม่ไม่ไม่พี่เป็นไม่ไม่
แล้ว แล้วภารกิจบอสเราอะ
ลืมไปแล้ว
กูอยากรอดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยอะมันจะอ่อนแอมากขนาดไหนวะ
ก็ได้ก็ได้เอาเลยแต่มันกลางคืนอยู่นะกลางคืนอยู่นะเดี๋ยวรอตอนเช้าได้แล้วเผื่อแบบลูกกระจอกมันมาเสือกเนี่ย
ก็ลองดูลองดูดิพี่ โหอะไรวะพี่พี่กลัวพี่กลัว
เอ้ย
งั้นก็
พี่กลัว
พี่
เอาเลยถ้าตายไปหายก่อน
เอามาดิกูเสกมาเลยเนี่ยมาดิ
พี่ คืนแรกกระจอกมันอ่อนๆไอ้
เออ
มาดิเฮ้ยมัน
กระจอกมันสอง
เออถ้า
ฉีดใส่กู
ตัวเอง
ตอนนี้
แล้ว
พี่
ผมก็
อ่านี่ไม่ได้นะอ่านี่ไม่ได้นะ
พูดถึงเลย
โอ้โหสีชมพู
พี่
ไม
มันโหดจัง่
ม่อน
ไอ้เหี้ย
เลยพี่
โอเคแต่เป็นผมมาฟิต้นะ
โอ
ก่อนไหวไหมเนี่ย
มึงคิด กูกูมีไม้สองอันมันยิงเขาลองเขาลองเล็กๆอ่ะ
ไม่ไหวพี่
อืม
ก็ระวัง
ใช่ละ
อ่า
ไม่เพื่อนกูว่าเราต้องเริ่มเทคสองว่ะ
เออเดี๋ยวนะ
พี่พี่พี่
เฮ้ยได้
ใจเย็นสิ
พี่
ใครมันทำน้องกูวะบอสเหรอ
มาออกมา
เออพี่พี่พี่เกิดจะพูดพี่มาก่อนเลย
โอ้ยโกเลมเอ้ยเอ้ยก่อนช่วยพี่ด้วย
พี่ม่อนไม่พูดนั่นผมไปละบ๊ายบาย
เออโอเค
แต่พี่อย่าตายเพิ่มนะผมผมก็ไปคุยกับร่างม่วงอีกคนหนึ่งกันนะ
ผม เมื่อกี้พี่ลองใจก่อนเฉยๆว่าทำได้เปล่า
อื
เทสเทส
ม
อ๋อ
กูใช้หินตีเลยกูบอกเลยอ่ะ
น่า
เดี๋ยวลองเยอะพี่เดี๋ยวผมตาย
เสียวมันเสียว มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
เออผมชนะ <laughs> แม้แต่อาหารจะหมด ผมก็ชนะได้อย่างสิว
ไม่เห็นยาก สองร้อยแล้วสองร้อยแล้ว
หมายถึงลดไปสองร้อยหรือเลือดเหลือสองร้อย
เลือดมันเหลือสองร้อยดิเฮ้ยอะไรอะเนี่ย
เฮ้ย เอ้
โอ๊ยจะตาย
ๆเฮ้ย
ย
จะตาย
วายวายวายตายเลยตายเลยตายไปเลย
มัน ลูกกระจอก ลูกกระจอกต
ตายไปเลยตายไปีเลยตายไปเลย
แต่แต่แต่อ้า
เฮ้
เฮ้ยอย่าร้องไงเฮ้ย
ยยังอยู่
เดี๋ยวลองพี่พี่
ใจไม่ดีเลย
นี่แน่ตายแล้ว
ถ้าถ้าพี่ตายไปผมก็รับต่อพี่รับช่วงต่ออีกนะ
มันตายแล้วอ่ะเนี่ยเจมมันมาแล้วเนี่ยเจมสีเหลืองเนี่ย มันไม่ขนา
เฮ้ย
อ่า
มือผมหรอก
อะไรครับ อะไรกันครับเนี่ยน้องๆครับ
วันที่ วันที่สองบอสตายไปแล้วสามตัวสามยังวะ
เฮ้ย
กูขึ้นต้องขึ้นไปเอาสีน้ำเงินคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่
ไม่เป็นไรกูเก่ง
เออใช่พี่เก่ง
ใครมีตังก็รอชุบเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่ม่อน
มามาเลย อุ้ยอุ้ยเลือดเยอะจัด
พี่ชาย
ว่าไงมุ้ย
ตีเข้าทีละเล็กละน้อยนะเนี่ย
สักพักหนึ่งพี่เสียงอ้า
เฮ้ย
<laughs>
ไม่มีไม่มีนะ
เออ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะตาย
เฮ้ยยังยัง
อุ้ยแล้วอ่ะ
จริงพี่จะตายจริง
ยังยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหรอบนี้ไอ้เชี่ยบอสนี่เก่ง
เฮ้ยอะไรพี่จะบอกว่ามันเก่งกว่าพี่อย่างนั้นเหรอ
มันก็ไม่ไม่ขนาดนั้นนะ
เอ้ย
ยังคุยได้ยังคุยได้วะ
เออ เนี่ย
มันก็แค่นี้เลือดแค่พันแปดมึง
เออขอดูขอดู
มังกรกูผ่านมาแล้วเลือดเป็นหมื่นอะ
เออแปดเอง
อืม
แล้วเป็นไงจุดจบกูตาย
ผ่านเหรอ <laughs>
อะไรวิ่งมาเชี่ย เชี่ยลูกกระจอก ไม่ ไอเวน
อ้าว เอาแล้วจุกพี่จุก
มามาจบเรื่องนี้กันสักที
เอาไว้
วาย ไอ้สัส
เออพี่สู้ๆนะ
เฮ้ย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 โอ๊ย อ้า ไอเชี่ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกเลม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 
ทำได้เขาทำได้เขาเก่งนี่
มันล้อไปงั้นแหละโอ้
โอ้ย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 
เออ ต้องแบบโอ้ยให้
อืม
ตายแล้วบอสตายแล้วแต่โกเลมลุ
แบบทุกคนมันใจหายเล่นแต่จริงๆแล้วก็คือ
อื
มกู
แบบว่า
ม
เออเก็บหมดอะเชื่อดิ
เราไม่ตกใจ
เออระหว่างนี้ก็ แยกกันหาของแล้วทุกคนอย่าไปสนใจเลย ไหวอยู่แล้ว
ว่าไงนะ
<laughs> ก็ไหวไม่ใช่เหรอนะเก็บเก็บ perk ก็ไม่ใช่ดิเก็บไอ้เก็บ
ก็
gem มาแล้วนี่
ว่าก็ บัตโกเลมบัตจะตีกูไปแล้วกูไป
มันแค่ golem กระจอกกระจอกพี่
กระจอกมากเลย
ไม่มี
โอ้ย
ไม่มี
เฮ้ย โห
<laughs>
แม่งเกมผีทำสแกร์กูเฉย
<laughs> เกิดอะไรขึ้นพี่
อะไรกัน อะไรกันครับนี้อ่ะน้อง
กูกำลังเห็นโกเลมกำลังยกหินอยู่อยู่ดีตัวกูก็ตายแล้วอ่ะ ขวานมันเลยก็ได้เอ้ยนี่มันเทพลักษ์กับขวานทองของเขา
เน้น นั่นใช่ขวานของเจ้าใช่หรือไม่
เทพารักษ์
ใช่ขวานของกู
อ้าไอ้เหี้ยโกหกไอ้สัส เราล่อหรอก
<laughs> ไอ้เหี้ย
ต้องอยู่แถวนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวต้องไปขุดรูบี้อ่ะดูมีพอไหม
รูบี้ยังไม่ได้ขุดเหรอ
ไม่ขุดเลยถ้าไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
<laughs> ช้าจริงเลยช้าจริงเลยให้มันได้เร็วกว่านี้ดิ
อย่าบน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 
เอออย่าบ่นอย่าบ่น
ช้าจริงเลยเนี่ยช้าจริงเลยเนี่ยช้าจริงเลยเนี่ยฮะทำไมช้าจัง
อย่าบ่นอย่าบ่น
เฮ้ยตัวเฮียอะไรวิ่งตามกูมากูได้ยินกูสัมผัสได้ว้ายเฮีย
กูโดนลุม
โอ้
ก่อน
เกมผี
my
ก่อนหลังก่อน
เพื่อน
god
โอ้โหพี่
กูเองกูเอง
เสาไฟฟ้า
กูเองกูเองกูเองชุบกูด้วย
พี่เอาไปเอาดาบไปดาบเขียว
โอเค ไปกูไปเรือละ
น่าจะขุดเลยที่ขุดแม่งไปดิไปละ
อ่ะ
โอ้โหเดินเสาไฟฟ้าสองตัว
ไปไปก่อนกูต้องไปช่วยแล้วแหละ
ซ่อม
พี่ว่าพี่พี่ต้องมา ไอเสาไฟเยอะมาก
อ้อยขอร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเรียนกลับอีกโอ้ยคนตายอีกโอ้
กูไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป เดี๋ยวมึงตายมึงใจแข็งใจไว้โหเฮี้ยโคตรไก่
แยงเข้าไปในดวงตาถึงว่าส่องน้ำตาจะบอด
พี่ ไหนใครมี Ancient Core Ancient Core อยู่ไหน
โอ้โหโคตร เยอะ
Ancient Core ไหน Ancient Core
พี่พี่พี่
หืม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 
กูเอง
โอเคใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นโอเค
กูกูเล็มก็ได้
ดูดี ซ่อมนู่นซ่อมนี่บันดงบันไดซ่อมครบเรียบร้อย Dark Oak Wood ขาดแปด
อุ้ย อู้ อู้
ไหวไหม
โอเค ทุกอย่างอยู่ในความสงบ
โอ้ส้นตีนอะไรเหี้ย เต็มกูไปหมด
พี่กาก
โอเคพี่ผมไปขุดต่อ
ไปกูเลยไปกูเลย
สิบเก้าอันน่ะรูบี้
ตอนขุดเสร็จแล้วไปที่บ้านเลยเด้อ
ได้ได้พี่
กูไปละ
ตอนนี้ได้สิบเจ็ดอันแล้ว
sniper หรือกบก็ได้กล่องฟ้ากูขอแหละ ขอกบมา sniper
เย
สว้ย
ขอบคุณครับ
ได้มีคนฆ่าบอสแล้วครับ
คิดแต่บอสบอสโดนแบบจี๊ดจี๊ดเดียวอ่ะสั่นอะ
กูตายก่อน
What the fuck man
ไม่ทันจี๊ด เลย
โอ้ยตกใจหมดสีเขียวๆกูนึกว่ามอนไอ้เหี้ยใส่เกาะเขียวเดินตามหลังกู
ขาดแล้ววะ
อุ้ยแกเดียนเกิดแกเดียนเกิดเรือเรือเรือ
สวยเลย
แกเดียนแกเดียน
ช่วยกันซอยไปเดียว
ครับ
เลือดห้าพันเลยวะ มันตามใครเนี่ย ชิบหาย
หืม
ตามมาเลยเหรอ โหไม่ทันแล้วเนี่ย เอากูด้วยชิบหายแล้วเราช้าไปเหรอ
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้นี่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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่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 กูไม่มีอุปกรณ์กูเก็บไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละเฮ้ยพี่ครับดาบ Night Sword ได้แล้วว่ะ
เอาเลยเอาเลย
เหรอ
เออใช้ black shard หนึ่งอัน obamium bar สิบอัน
อุ้ย
dark oak สิบอัน
ครับเลยครับเลย
เอา obamium มาให้ผมแล้วก็ dark oak อย่างละสิบห้า
ไม่มี
obamium สิบ
มึงต้องขุดใหม่
สวยขอบคุณ ผมสามารถ craft ให้ได้เนี่ย
ครับดิ
แถวนี้มีที่ชุบป่ะวะ
สามารถ craft ให้ได้แต่แต่ไม่มีของให้ craft อะพี่ทำไงดี
ไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวต้องต้องออกเรือละ
เรียบร้อย โอ้ เคลียร์ได้ละแถวกูอะ
เว้นแถวนั้นมีที่ชุบปะ
ไม่รู้ว่ะกูไม่ได้ดูเลยอะ
เออกูเห็นละ
เออนี่นี่นี่มีมีมีแถวกู
ผมต้องการ dark oak เอ้ยผมต้องการ oak wood อีกสองอัน แล้วก็แร่ obamium สิบอัน dark oak สิบห้า
แม่งโคตรหายาก
วันที่สิบแล้วนะ
ไม่ทันแล้วว่ะ
ผมก็ทำดาบให้พี่คนเดียวไง เอาปะล่ะ
แม่ไม่เอาก็ได้เดี๋ยวถ้ามันมาเยอะกว่านี้เราคุมไม่ได้เลย
ไหนตรงไหนตรงไหน
เออมันจะมืดอีกแล้ว มันจะมืดอีกแล้ว มันจะมืดอีกแล้วครับ
ซ่อม
ซ่อม
น้องๆครับ
เลยก็ได้
แล้วกูซ่อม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 แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไหม ไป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 ขอขอขอเก็บอาหารก่อน
เออได้ พี่เบนพี่เอากรอบผมไปใส่ไหม เนี่ยผมผมพี่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงใช้ไป มากูขึ้นเรือละใครยังไม่ถึงเรือ
คือเราจะไม่ใช้ในซอสใช่ไหม
ไม่ทันนะกูว่านะ
แต่กระโดดลงน้ำก็ได้นะพี่
มาละ
โอ้โห
อ๋อลงมาใช่ไหม
อืมกระตุกชิบหาย
แต่ยังนะไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
บ๊อบ
อุ้ยไฟไฟไฟไปบ้าน
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยแล้วทำไมรอบนี้ไม่มีวงวะ
ระวังกันเป็นนะจ๊ะ
มีมีมีมันมีวง
มีนะพี่ ลองสังเกตดีๆ ลองดูดี
อุ้ย
มามาลงมาลงมาลงมา
ๆมันมาแล้วครับ
ไปทางนี้ทางนี้ระวังระวัง
มาแล้วครับ น้องๆครับ
ก่อนก่อนอย่าไปริมนู้นก่อนอย่าไปริมนู้นเดี๋ยวมันจะพ่น
นี่ไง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 
อุ้ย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 
ไฟมา
ริมนู้นระวังนะริมหัวเรือ โอ้ยกูตกน้ำ
โอ้
ขึ้นไงวะ
ใครใครรถน้อย
ชิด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 อืมให้ดูดี
โอ
ก่อนระวังโอ้โห
้ โอ
โอ้
้
โอ้โอ้
อันที่สิบแล้วยังไม่มีใครตาย
ติดแล้วครับ
โอ้ย อ้าวเก็บแตงตายต่อหน้าเลย
อ้าวแป้งตายแล้วเหรอ
ๆใช่พี่
แม่งตายแล้ว
เชี่ย เวลาเวลายังได้อยู่หมื่นกว่าเอง
ไอ้พ่นไฟใส่ผม
โอ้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  มันไม่ปาดสักทีวะ
อืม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 เรียบร้อย
เฮ้ยรอบนี้ไม่ปาดวะ
อ่ะดาบกงเล็บมังกรอ่ะอ่ะ ขมอนขมอนเฮ้ย
ขี้โอ้ยโอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้
อุ้ย
ยังไม่มีใครใช่ไหม
เออ
ไม่มีใครแตกใช่ไหม
ยังอยู่พี่ผมยังอยู่ผมยังอยู่ผมแค่จมน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
โอ้
เออ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีใครตาย
ยังยังยังแค่จมน้ำไม่เฉยมองข้างบนอย่ามาข้างบน
เก้าพันแล้วเก้าพันแล้ว
โอ้
ข้างบนข้าง
ระวังบน
ยคน
บนข้างบนข้างบนข้างบน
ฟ้า
ระวังชนกัน ปาดไหมปาดไหม ข้างบนข้างบนข้างบน
ระวังบนฟ้าระวังบนฟ้า
อุ้ย
ข้างบน
ระวังบนฟ้าระวังบนฟ้า
หลบหลบหลบ
ปาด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 
ระวังปาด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 
โอเคยังไม่มียังไม่มีใครตาย
อ๋อผมจมน้ำ
ข้างบนข้างบนข้างบน
วู้
ปัน
ลงน้ำบ่อยมาก
ไออยู่รอบเนี้ยกูจะฆ่ามึง
โอ้
โฟดิโฟดิโฟ
อ๋อกูตายยัง
เออเออตีแล้วขบตีแล้วขบตีแล้วขบนี่นะตีแล้วขบ
ได้อยู่
เฮ้ยห้าพันแล้วพี่ห้าพันแล้วว่ะ
ดีอยู่ดีอยู่ทรงทรงดีอยู่
ห้าพันแล้วว่ะ
เดี๋ยวฆ่าลูกมันเสร็จเดี๋ยวพ่อมันมาต่อ
อะไรนะ
ฮะ
โอ้อันนี้ลูกอะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เอ้ยหลบ
ไหนใครบอกมันต้องใช้ดาบดำมันถึงจะชนะวะ
เออ นี่ครับซีดนี่ครับไม่ต้อง
โอ้
<laughs> ใช้พลังของพวกเรานี่แหละ
เฮ้ย
ตบตบ
โอ้ยเอ้ยหนึ่งสองป้าบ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 
สี่พันละสี่พันละระวังระวัง
สี่พัน
ระวังบนหัวบนหัวบนหัวไม่นะประมาทแล้วชิบหาย
โอ้
สองพันแล้วสองพัน มันเผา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 
พันเก้า
ได้อยู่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 
ตีอยู่ตีอยู่ ตีแล้วพี่
ชนะชนะ
ปาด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 
ระวัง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 
หลบหลบ
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ตายตาย
ตีอยู่เรื่อง
ไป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 
ตา
เอา
เออ
ย แล้วไงต่อ
เอาชนะ
จบละ
จบ
แล้วไงต่อ
จบแล้ว
จบดิ
ละ
เชียร์แล้วเว้ย มัดพาร์ทสุดท้าย
ต่อไปโหมดเกมเมอร์
ฮะ
ก็เชียร์แล้ว
พอแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่เอาไม่เอาโน่โน่พอแล้ว
เอาง่ายๆรอครบล้านวิวก่อนค่อยกลับมาทำเกมเมอร์
เฮ้ย
โอ้ล้านวิว
ถ้าไม่ถึงไม่ต้องขอนะแค่นั้นแหละ